แคบหมูน้ำพริกวัยรุ่นจ้า อู้ คือว่าน้ำพริกวัยรุ่นฮะอิม เอากะวัยรุ่นกะแปลว่านุ่มนะเดอุม
อิมคะด้วยคำบักใหญ่เลยค่ะ อืม ยั่วจ้า อืม อืม
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้าน้องอิมจ้ายินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้น้องอุ๋มอิมก็อยู่ที่ทงไฮทงหน้าเมนประจาพี่อุ๋ม
แม่นแล้วจ้า
บรรยากาศกาดดีดีด้วยจ้าพี่ๆนี่ก็สิได้ยินเสียงนกเสียงกา เสียงเขียดเสียงลมเสียงธรรมชาติด้วยจ้า
แม่นแล้วจ้าบรรยากาศดีอีหลีจ้า
บรรยากาศดีๆ แบบนี้ด้วยจ้าน้องอุ๋มอิมนี่ก็บ่พลาดที่สิมีน่ากินมากินอ่างพี่ๆอีกแล้วด้วยจ้าเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงอุ๋มอิมกินโชว์ และเมนูที่เฮาสิมากินโชว์ในมื้อนี้นั่นก็คืออีหยังจ๊ะนั่นก็คือเมนู แคบหมูน้ำพริกวัยรุ่นจ้า อู้ คือว่าน้ำน้ำพริกวัยรุ่นฮะอิม เอากะวัยรุ่นกะแปลว่านุ่มนะเดอุม
โอ้น้ำพริกนุ่มเด้อจ้า
แม่แล้วจ้าว้าว และนี่ก็คือน้ำพริกนุ่มของเฮาเด้อจ้า
นี่เด้อจ้า
สูตรอีแม่เด้อจ้าอีแม่
จ้าอีแม่เฮ็ดแซ่บอีหลีจ้า แล้วก็มีแคบหมูเด้อจ้าก
ระสั่นเริ่มกินเลยเด้อจ้านี่จ้า
ฟังเสียงด้วยจ้า โอ้โห
การกินเด้อจ้าเฮาต้องเอาแคบหมูนี่มาด้วยน้ำพริกนุ่มขึ้นมาเลยเด้อจ้านี่
โอ้โห
นี่จ้ามันกะสิแซ่บๆเด้อจ้าแม่นจ้า กินเลยเด้อจ้า
หอมอีหลีเด้อจ้านี่ อืม
อือ อร่อยจริงๆค่ะ อือแซ่บอีหลีจ้าคุณผู้ชมรสชาตินี่ผสมผสานกันอีหลีจ้าแต่ว่าขาดอย่างหนึงจ้าคุณผู้ชม ข้าวเหนียวนี่เฮาก็เอามา คุยน้ำพริกนุ่มนี่เข้าปากกินเลยเลยได้อจ้านี่
เมนแล้วจ้าพี่ๆจ้า
แต่ว่า
เนี่ยฟ้าฟ้ากินได้อจ้าแคบหมูนี่จ้าเดี๋ยวระวังมันแค้นติดคอนะคะ
ใช่
น้องอุ๋มอิมกับบ่ฮู้ว่าแค้นภาษาไทยแปลว่าอะไรนะคะคุณผู้ชม
ดูนี่นะคะดูนี่นะคะ
ว้าว
เป็นเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้เลยเพราะว่ามันกรอบได้จ้ะ คุยขึ้นแบบนี้ได้จ้ะ อือหือ อืม
อืม เส้นหมกกรอกเลยจ้ะ
เอาผักด้วยก็ได้จ้ะจ้ะ
อืมอิมคะถือน้ำพริกให้หน่อย
จ้าค่ะ
นี่ได้จ้ะ อืม ว้าว อืม
แซ่บด้วยจ้ะเมนูนี้ ว้าว
อืม อืม แซ่บอีหลีจ้ะ อืมพี่อุ๋มอร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะโอ้โหอิมคะด้วยคำบักใหญ่เลยค่ะ
ข้าวเสียค่อยๆกินได้จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งได้จ้ะแต่ว่าแข็งก็บ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่าน้องอิมมีน้ำอยู่ด้วยจ้ะ
อืม ยั่วจ้า อืม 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 คุณผู้ชมจ้าด้านหลังเฮาก็สิเป็นสระน้ำเด้อจ้าแต่ว่าเล่นบ่ได้เด้อจ้ามัน
สระน้ำ
<laughs> มันเล่นบ่ได้เด้อจ้าสระน้ำสระเลิฟยูเด้อจ้าสระเลิฟเลิฟยูเด้อจ้าสระเลิกยูจ้า <laughs> ว่ามันเป็นสระที่ เลิกยูเด้อจ้า <laughs> มุกเก่ามุกเดิม
แต่ว่ามุกนี่หายไปโดนแล้วเด้อจ้ะ
อือหือ ว้าวโอ้โห สุดจัดอีหลีจ้ะ น้ำพริกหนุ่มของอีแม่นี่
โฟกัสแล้วนะคะ
โอ้ อืม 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 ทุกคลิปเด้อจ้าที่น้องอุ๋มอิ๋มกินสิมักเอิ้นพี่เพชรมาตอนช่วงที่ท้ายเด้อจ้าเพราะว่าย่ามพี่เพชรกินนี่ต้องกินแบบน้อยๆเด้อจ้าเพราะว่าให้พี่เพชรลดน้ำหนักแน่จ้า
หืมบ่แม่นเจ้าของอิ่มแล้วติ <laughs> จั่งค่อยเอิ้นเรามา เอ้ย
อืมกินเลยจ้าพี่เพชร
ไหนต้วยมากินสักคำสิคะ โอ้โห อันนี้ก็คือ อืม กรอบอีหลี
กรอบอีหลีบ่จ้าพี่เพชร
แม่น
อืมน้ำพริกหนุ่มฝีมืออีแม่แซ่บเด้อจ้าแล้วก็แคบหมูฝีมือแม่ค้าเด้อจ้า <laughs> แม่ค้าได้เฮ็ดอีหลีสิ
หืมก็เพิ่นเฮ็ดขายไง
แม่นเจ้าของบ่รู้ติ
อืม
อือหือกรอบแซ่บอีหลีนะคะ อืด
ลืมเอาข้าวเหนียวมาเด้อจ้ะ
แม่นจ้ะ
ผู้ลางคนเพิ่นอยากอายจ้ะ กลืนน้ำลายอึกอึกอยู่ <laughs>
กินเลยนะคะ
ฉันเริ่มแค้นแล้วอุ้ม
น้องอุ้มรู้สึกว่ามันบ่แข็งนะจ้ะเพราะว่า นี่จ้ะ
อ
อืมื
ม
นี่จ้ะโอ้โห
ที่น้องอุ้มบ่รู้สึกแข็งนะจ้ะเพราะว่า
น้องอุ้มไม่ได้ไปแค้นผู้ใด
น้ำพริกหนุ่ม แม่เลยจ้ะแล้วน้ำพริกหนุ่มมันก็แซ่บอีหลีจ้ะอือหือตอนนี้น้องอุ้มก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่จ้ะ
น้องอิมก็คือกันจ้า
จักหน่อยน้องอุ้มก็สิขอไปนอนทั้งเถียงนาเด้อจ้าชมนกชมไม้จะเข้าไหมจ้า
แม่แล้วจ้า
ให้นอนให้นอนอิ่มๆก่อนเด้อจ้า
แม่แล้วจ้าคุณผู้ชมกินแล้วก็สินอนได้จ้าบัดที่นี่แล้วอีแม่ก็สิมากินน้ำได้จ้าแต่ว่าตอนนี้เฮาก็สิลาก่อนได้จ้าเพราะว่าอีแม่อยากอายจ้า
สำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแน่เด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้า
แม่นแล้วจ้าแล้วมื้อนี้เฮาสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่
สวัสดีจ้าบ๊ายบา
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ย
อืม
ส่งท้าย เอา
อิ๋ม